เอาละฮะได้ข่าวว่าสมัยที่พี่เดี๋ยวกลับมาเรื่องของพี่ละสองคนที่เป็นอริแบบสุดขั้วเลย
ครับ
เคยถึงขั้นแบบถ้าพูดแบบนี้ได้ไหมคือตามล่ากันเลยนะใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
ก่อนผมได้ข่าวว่าตอนที่พี่บวชพี่เอ็กซ์บวชถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
ช่วงนั้นยังตัดสินใจไปบวชยังไม่เจอพี่หนึ่งอีกเคยเกิดการหวาดระแวงมาขนาดเป็นพระ
เพราะ ใช่ใช่ใช่ครับ
เหตุการณ์เป็นไงฮะ
ผมบวชเนี่ยผมบวชวัดดอนเมือง
อ่าครับ
บ้านเขาอยู่หลังวัด บ้านเขาอยู่หลังวัด
<laughs>
เรารู้อยู่แล้วเรารู้บ้านกันอยู่แล้วไง
เป็นพี่เป็นบวชตรงนั้นแหละครับ
แม่อยากให้บวชวัดนี้เพราะเป็นวัดแบบเป็นมีชื่อเสียงของดอนเมืองเป็นพระจะเป็นคุณภาพหน่อยอะไรเงี้ยแต่เราอ่ะไม่ได้คนคุณภาพหรอก
อ่า เออ เออเออเข้าใจฮะ
เรายังไม่มีศักยภาพในการที่จะเป็นพระหรอกตอนนั้นอ่ะเราบวช
อ่าอ่าอ่า ก็เหมือนทำตาให้คุณแม่สบายใจเข้าใจได้ผมว่าเออ
เพื่อ แม่สบายใจใช่ เราก็ไปบวช เราต้องบิณฑบาตพระเนี่ยต้องกิจของสงฆ์คือบิณฑบาต
อืม อ่า
สายการบิณฑบาตของเราคือบ้านเรากับบ้านเขาไม่ได้ไกลกัน
อ่า
เราต้องบินตามสายที่เราอยู่อาศัย
อืม
ก็บินไปบ้านเราแล้วก็ต้องเดินออกผ่านบ้านเขา
อืม อ่า
ช่วงแรกๆอ่ะก็ยังปกติดีอยู่บิณฑบาตไปบ้านเรากลับมาบ้านเขาเข้าวัด
ครับ อืม
สักอาทิตย์สองอาทิตย์ได้มั้งผ่านไป ผมบิณฑบาตผ่านหน้าบ้านเขา เจอเขาโดยบังเอิญ เขายืนอยู่ชั้น
ยืน
ยืนอยู่ตรงหน้าระเบียงบ้านเขา
ยืนยืน ขอท่ายืนหน่อยได้ไหมฮะพี่หนึ่งท่าหน่อยฮะ
ไอ้วันแรกมันยังยืนปกติเว้ยวันแรกมันยังยืนปกติ
วันแรก
หันมาแบบป้าตาประสานตาเราก็เดินก้
เออ
มเดินหน้าไปอย่างเงี้ยแต่เราปึ๊บหันไปเรารู้บ้านเขานี่เราระแวงอยู่แล้วเราระแวงอยู่แล้วด้วยความระแวงเราก็คอยเล่ๆอยู่แล้วว่าเฮ้ยมึงอยู่ป่าวะมึงอยู่ป่าวะอะไรเงี้ยหันไปวันนั้นปั๊บตาประสานตาเลยปั๊บ
อืมอืม เอออืมใช่ อืม
ไอ้สัตว์ แม่ง กูทำไงวะเนี่ยก็เดินแบบเดินเร็วๆหน่อย
เออเออ
เดินเร็วๆหน่อย สงบเสงี่ยมอยู่แต่ก็
เออก็เข้าใจฮะ
เดินเร็วๆหน่อย วันที่สองบินเช้าวันต่อมาเลยบิณฑบาตฟ้าผ่านมามันยืนท่านี้เลย
อืม โอ้โห พร้อมเลย
กวนส้นตีนเราเลยอ่ะคือยืนแบบกวนส้นตีนเราเลยอ่ะไอ้สัสเอาแล้วเฮียแม่งกูว่าไม่ค่อยดีแล้วอะไรเงี้ยเราก็เลยบอกเพื่อนๆลูกศิษย์วัดอะไรเงี้ยเฮ้ยมึงพากันไปบ้านกูหน่อยปืนกูอยู่ในห้องตรงนี้ตรงนี้นะเอามาให้กูหน่อย
เออ เออจะเอาแล้ว เออ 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 อ่าอ่า อ่า
ก็เอาปืนมาให้ที่วัดแล้วก็เหน็บสบงพกเดินแม่งทุกวันเลยบิณฑบาต
อืม อืม
ก็
คือตอนนั้นก็คือต้องเข้าใจว่าไม่ได้อยากเป็นพระอะไรอย่างนี้อยู่แล้วเดี๋ยวคนจะเข้าใจผิดแล้วก็แบบไปให้มันจบจบเรื่องไปซะ
ไม่ได้อยากเป็นอยู่แล้ว ไม่ได้ไม่อาจจะทำให้จบเรื่องแต่แม่ขอพรรษาหนึ่งอ่ะคิดดูเด็ก4 เดือนอ่ะ3
อ่าโอ้โห
เดือนกว่าที่ต้องทรมานอยู่อย่างนั้นอ่ะคือใจไม่ได้อยากเป็นอยู่แล้วอ่ะ
ต้องเดินผ่าน เออ จะไปบอกแม่ใช่เรื่องแม่ฮะโจทย์ผมอยู่นี่มันก็ใช่เรื่อง
แม่รู้อยู่แล้วว่าเดินผ่านบ้านโจทย์แต่แบบมึงบวชอยู่อ่ะเขาคงไม่อะไรกับมึงหรอกอะไรเงี้ย
แล้วพี่ก็เริ่มพก
เดินพก
ผมถามพี่หนึ่งแล้วกัน พี่หนึ่งเคยคิดจะเล่นพี่เอ็กซ์ขณะที่เป็นพระไหม
คือจริงๆอ่ะผมจะบอกให้ฟังว่าเรื่องวันบวชดีกว่า
ตอนนั้นอ่ะ อ่า
วันบวชก่อนวันบวชเนี่ยไอ้เปิ้ล ไอออสบอกเฮ้ยวันนี้เอ็กแม่งบวชว่ะไปถล่มงานแม่งเลยดีกว่า ผมบอกไงล่ะ
ไม่เหมือนในหนังเลยนะเหมือนในหนัง
เออ
จริง
เหมือนในหนัง
โอ้โห
บอกให้ไปถล่มแม่งเลยดีกว่าไปถล่มงานแม่งเลยดีกว่างานแม่งพังเลยให้มันบวชไม่ได้เราบอกเฮ้ยอย่า เขาจะบวชเป็นพระแล้วไอ้พวกมึงเนี่ยมารนะเนี่ยอย่าผมก็บอกอย่าไปทำ
เออ อืม
บอกแล้วจังหวะเขาเป็นพระเนี่ย ตอนที่เขาเป็นพระเนี่ยลูกศิษย์เขาเนี่ยเป็นน้องผมที่อยู่แถวบ้าน
อ่า
แล้วเขาก็บอกพี่เนี่ย พี่เอ็กซ์ให้ผมไปเอาปืนผมก็รู้ว่าเขาพกปืน
อืม อืม
ผมก็แหย่เขาแต่ว่าผมไม่ได้แซวไม่แซวเพราะว่าผมคือรู้ว่าเขาบวชคือคนเราเนี่ย
อืม
มันต้องมีวงเล็บ
เออ
นักเลงเนี่ยมันต้องมีวงเล็บไม่ใช่ว่าเอ้ยกูทำเขาได้กูก็จะทำ
อืม
บางสิ่งบางอย่างเนี่ยเขาอยู่กับลูกกับเมียหรืออยู่กับครอบครัวเขาเนี่ยหรือบวชเป็นพระเนี่ยบางทีเราต้องเว้นเอาไว้ให้เขาสึกมาก่อนดีกว่าแล้วค่อยว่ากัน
อืม นี่คือนักเลงนักเลงต้องรู้กาลเทศะ
ใช่ ใช่
แบบโอ้โห
ใช่ครับ
ต้องมีวงเล็บ
ถามว่าผมอะไปทำเขาเนี่ยตอนที่เขาอยู่ผ้าเหลืองเนี่ยผมมาเสีย เพราะเหมือนเอาพูดตรงๆเลยนะเหมือนก็เฮ้ยเขาอะบวชเป็นพระแล้วเขาก็เหมือนตัดกิเลสแล้วส่วนหนึ่ง
อืม อืม อืม
แล้วเรายังไปทำตรงนั้นน่ะซึ่งมัน เหมือนมารน่ะ
อืม
ถ้าเป็นศาสนาพุทธก็เขาเรียกว่ามาร มารเป็นมารมันไม่ดี
แต่พี่สองคนก็ใช้จิตวิทยาเอา
อ่า
อ่
แย่
ยั่วแย่กันไป
าโยน
แย่
อะไรเงี้ย
ไปโยนไปโยนไปโยนไป
แย่
ใช้วิธีนี้กัน
แต่เพื่อนเขาเข้ามาในวัด
อ๋อ
เพื่อนเขาเข้ามาในวัด
เปิ้ลกับออส
ผมก็นั่งอยู่ตอนเย็นๆอะไรเงี้ยผมนั่งอยู่แถวศาลาอะไรเงี้ยเพื่อนเขาใส่ช็อปชื่นมาคนหนึ่ง
อืม อืม
ใส่ช็อปอินมาคนหนึ่งในวัดเราก็นั่งอยู่ใส่จีวรเราก็นั่งอยู่ก็เดินมา
อืม
ถ้าไม่ติดเป็นพระนี่จะเตะให้อะไรเงี้ย
นี่ปั่นประสาท
อ่านมาฟาดเราก็ตกสบงเลยไอสัตว์นึกว่ากูกลัวแน่เหรออะไรเงี้ยก็มึงนึกว่ากูกลัวกูเป็นพระกูก็สู้เลย
เออเออเออเข้าใจได้คือปั่นประสาทไม่มีจะมาแย่ประสาทแย่อะไร
ก็คือ มาแย่ มาประสาท กันอะไรเงี้ย ประมาณนั้น
และแผลไหนที่พี่ เอ็กเนี่ยกับพี่หนึ่งเนี่ย ห้ำหั่นกันจนถือว่าสุดๆผมได้ข่าวมาว่าเป็น
ก็
ก็ toilet เนี่ยแหละ
พี่หนึ่ง
toilet toilet
toilet
พี่หนึ่งนี่เอ็นขาดเลย
ใช่
ใช่
เหตุการณ์เป็นไงฮะ
ก็ ผมเข้าไปเจอพี่เขาก่อน เข้าไปเจอพี่วันนั้นก็จริงผมจบแล้วล่ะจบอินแล้วล่ะก็
อ๋อเรือคือเรียนจบมาแล้ว
เรียนจบแล้ว
น่าจะต่างคนต่างจบแล้ว
แต่ว่า อ๋อต่างอ๋อจบหมดแล้วนะเรียนจบหมดแล้วนะแต่ว่าโอ้โหนี่แผลคาราคาซังเลยครับ
จบแล้วด้วยผมก็จบผมก็จบผมก็จบ การังสั่งใช่มันแข่งการังสั่งคือตอนนั้นมันไม่คิดว่าชาตินี้จะดีกับมึง
โอ้ เออ
ไอ้ความคิดเรานะเวลานั้นนะคือชาตินี้มึงตายไปข้างกูไม่ดีกับมึง
เออ
เออตายกันไปข้างก็ไม่ดีกันแต่วันนั้นอ่ะเขาเจอพี่ผมก่อนในร้าน
อืม
อืม
ก็เจอเสร็จปุ๊บก็เข้าไปก็ยังไม่ทันได้สั่งหรอก แล้วจังหวะ วันนั้นอ่ะผมเข้าไปมีผมหนึ่งต้องไอ้เต้ยนะสี่คนนะ
ไอ้เต้ยไอ้อุ
เออสี่คนทั้งหมดสี่คนเสร็จปุ๊บแล้วเข้าไปเจอพี่เขาผมเข้าไปแล้วผมรู้แล้วในใจว่าเอ้ยเดี๋ยวต้องมีเรื่องแน่เลยเพราะว่าเดี๋ยว
อะไรประมาณนั้น
อ้นมันต้องโทรหาเอ็กแน่เลยอะไรเงี้ย ผมก็เลยโทรหาไอ้ก๊อฟบอกให้ก๊อฟ เดี๋ยวมึงเอาปืนให้กูหน่อยปืนกูอยู่ใต้ถุนบ้านอ่ะ
อืม
แล้วช่วยเอาปืนมาให้กูหน่อยนะตอนนี้
อืม
ก๊อฟมันก็โอเคเดี๋ยวกูเอาไปให้ ถ้าตอนนั้นนะตอนนั้นถ้าไอ้ก๊อฟมันเอาปืนมาให้ ก่อนที่ผมจะเดิน
เกมพลิกเกมพลิกเกมพลิก
ก่อนที่ผมจะเดินออกอ่ะเพราะมันนานไง
อ่าอ่าอ่า
มันนานก่อนนะถ้าตอนนั้นถ้ามันเอามาให้ผมก่อน ผมอาจจะต้องหนียาวผมอาจจะต้องหนียาวเลยล่ะเพราะว่า
อืม อืม
มันเป็น10 นาทีแล้วจริงๆบ้านผมมาจากทอยเล็ตอะมาบ้านผมเนี่ยประมาณไม่ถึง5 นาที3 นาทีเองนิดเดียวเอง
ใกล้ใกล้กว่าบ้านผมมาร้าน
นิดเดียวเอง
อืม
เสร็จปุ๊บผมว่ามันนานว่ะผมก็โทรไปเฮ้ยว่าไงก๊อฟไม่เอามาสักที บอกเฮ้ยกูทำธุระอยู่ทำธุระอยู่ผมก็
อืม
ไม่ได้แล้วคือเด็กเอ็กแม่งเอาของมาแน่เลยอะไรเงี้ย
อืม
จังหวะเปิดรถเปิดนั่นไปอ่ะมันมีเด็กอยู่คนบอกเฮ้ยเดี๋ยวไปส่งพี่ที่บ้านหน่อยดิก็คือเราจะไปเอาของ
อืม อ่า
จะไปเอาของมาแล้วเสร็จปุ๊บ พอเปิดไปจังหวะไอ้นี่ลงรถมาพอดีเลยมันก็วิ่งสวนเลยวิ่งสวนไอ้เด็กคนนั้นแม่งซวยโดนฟันก่อนเลยคนแรกเลย
อือหือ
โดนฟันแล้วมันก็ดันเข้ามาพอดันเข้ามาแล้วก็ใส่ ไอ้อ้นใส่ไอ้อ้นยืนใส่ไอ้อ้นแล้วก็พวกนั้นก็
อืม
เวี่ยงขวดเวี่ยงอะไรก็เราก็ยืนต่อยไอ้อ้นใส่กันใส่กันยืนใส่กันนะ มันเข้ามาถึงมันชักหัวตัดอ่ะ
อืม
ก็ไม่รู้จะฟันใครฟัน
ออกมาแสดงว่าพี่ทะเลาะกันเรื่อง
กำ
อ่ากิ้งกันอยู่กิ้งกันอยู่
นอน
ลังกอดกัน
กิ้งกันอยู่
แล้วพี่เอ็กก็แบบ
อยู่กิ้งกันอยู่ ไม่รู้จะ
เลงเลงเลง
กลัวเออกลัวเดี๋ยวโดน
ฟันใคร
มันมืดด้วยมันมืดด้วย
เออกลัวเดี๋ยวโดนเอา
เฮ้ยวันนั้นฟันมือพี่ชายตัวเองเอ็นเกือบขาดเหมือนกัน
เออเพราะ
โดนลูกหลง
ใช่ไหมฮะลูกหลงเนี่ยโหเสร็จ
โดนหลงก็ฟันไปก่อนไม่รู้ฟันโดนใครวะ
วันนั้นอ่ะ แผลแรกเลยที่ผมโดนอ่ะผม ถ้าทางไม่ผิดคือผมโดนหัว
อืม
ผมโดนฟันหัวก่อนเลยแผลแรกเลยนะ
ครับ
ฟันหัวแต่หัวไม่เข้า
อืม
หัวไม่เข้าแล้วช่วงฟัดน่ะฟัดกับอ้นอ่ะ พระขาด
ครับ
พอพระขาดเสร็จอ่ะ แผลแรกเข้านี่
โอ้โห
ก่อนเลยทีแรกเข้านี่เอามือรับ
อืม
เสร็จปุ๊บก็ผมก็ใส่ก็ยืนใส่ก็ใส่กับอ้นมันอยู่กลางชุลมุนกันอยู่ใส่ปุ๊บแผลแรกเข้านี่เสร็จปึ้ง แผลที่สองเข้านี่
อืม
แผลที่สองเนี่ยเข้านี่ปุ๊บผมเข้าในครัวแล้วผมเข้าไปในครัวไปหยิบมีดแล้วมีดปลายแหลม
อืม
มีดปลายแหลมมีด
ตอนพี่โดนเนี่ยพี่ยังไม่รู้สึกเจ็บใช่ไหม
อันเนี้ยเอ็นไม่ขาดสองอันนี้ไม่ขาดมาขาดนี่อันสุดท้าย
อ๋อ
มาขาดสุดท้ายเนี่ยคือผมวิ่งเข้าไปในครัว ผมไปเอามีดปลายแหลมอ่ะ
อืม
ผมกะวิ่งสวนเอ็กเลยผมกะไงวิ่งสวนผมโดนคราวนี้ผมสวนขอแทงเลยเขาแบบคือ
อืม
ถ้าโดนครั้งนี้คือเรายอมโดนเจ็บอ่ะ
อืม
คือยังไงก็ขอแทง
อืม
อ่ะขอเข้ามาชิดตัวแทงเลยปุ๊บ
อ่า
จังหวะออกมาเนี่ยออกมาปุ๊บเพื่อนมันเห็นว่าเราโดนเฮ้ยมึงโดนฟันแม่งล็อกผมพอดีจังหวะมันล็อกผมเฮ้ยมึงโดนฟันพอโดนฟันปุ๊บเอ็กก็ฟันเลย
อืม
ผมก็เอามือรับมือช่วงมือรับเนี่ยปุ๊บรู้เลยว่าเอ็นขาด
อืม อื้อหือ
ปุ๊บ มีดจับเราจับมีดไม่ได้แล้วอะ
อัตโนมัติเลยหลุดเลยฟึดเลย
เราไอ้เหี้ยเราบอกโอเคไม่เป็นไร พอโดนนี่ปุ๊บรู้เลยเอ็นขาดผมก็ทิ้งมีดเลยเสร็จปุ๊บเอ็กเขาก็ออกไปนอกร้านแล้ว
อืม
ผมก็เดินไปหยิบพระที่พระมันตกอ่ะผมก็หยิบพระ
ครับ
แล้วก็เดินไปหาแท็กซี่
อืม
บอกพี่ไปส่งผมโรงพยาบาลภูมิพลหน่อยเขาไปส่งโรงพยาบาลภูมิพล
อืม
ปุ๊บเขาก็เข้าทางไอ้นั่นเลยทาง
ครับ
ทหารเลยปุ๊บไปถึง ผมก็ถามว่าเท่าไหร่พี่บอกไม่เป็นไร ผม มาส่งฟรีผมเห็นแล้วโคตรมันเลย <laughs> มันอะไรกูโดนฟัน
วัน นั้นผมฟันไปสามคน
โดนฟันไป3 คน
สามคน
มีหนึ่งต้องก็โดนมีผมแล้วก็มีไอ้น้องคนนั้นไอ้เด็กคนนั้นที่ไม่รู้
ไอ้เล็กนี่เก็บเรียบเลย
เก็บเรียบ
เรื่องอ่ะ
เก็บเรียบเลยพี่หนึ่งนอนโรงพยาบาลแผลเนี่ยนานไหม
<laughs> เก็บเรียบเลย
แผลนี้ต่อเอ็น2 ครั้งต่อเอ็น2 ครั้งต่อเอ็น2 ครั้ง14 วัน
เนี่ยฮะ
14 วัน
เด็กวัยรุ่นที่เกเรครับ
14 วัน
ดูนะนอน14 วันทุกข์ทรมานถูกไหมอย่าคิดว่าเราไปไล่ตีไล่ฟันเขาได้ก็โดนได้เหมือนกันนะ
ครับ ก็
โดนโดนโดน
7วันแรกเนี่ย7 วันแรกเนี่ยผ่าก่อนผ่าตัด
โอ้
อันนี้ผมผ่าตัด2 รอบนะมันเลยเป็นรูปตัวแซด ผ่าตัด 2 รอบ
มันอยู่ที่จังหวะครับเจ๋งขนาดไหน
เอ็นขาด
อืม
พลาดไปก็เรียบร้อย
เอ็นขาด
ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็พอแต่ตอนนั้นก็ใส่เฝือกอยู่ใส่เฝือกอยู่ปุ๊บผมก็
อืม
อันนี้ใส่เฝือกอยู่ปุ๊บผมก็วันออกจากโรงพยาบาลวันแรก ผมก็ ไปเอาของ ก็ไปดักเลยดักหน้าบ้านเลย
ตามล่าเลย
ดักหน้าบ้านเลยก็คือกะว่าถ้าออกมาก็กะกดเลยอะกะออก
เอาพี่หนึ่งก็รู้จักบ้านพี่เอ็ก
รู้จัก
รู้จักกันหนักมัน
โอ้โห
โตมาตั้งแต่เด็ก
นี่มันรู้ถิ่นฐานกันหมดเลยอะมันเหมือนรู้มืออะภาษาก็เรียกรู้มืออะ
มันรู้ถิ่นฐานมัน รู้มือใช่รู้มือรู้มือ
เสร็จปุ๊บ
คือมันเหลี่ยมใครเหลี่ยมมันเลยอะ
มีเหลี่ยมใครเหลี่ยมมัน
ผมก็ไปดักยันประมาณตี 5กว่าเอ้ยทำไม ไม่มีใครออกเลยว่าบ้านหลังนี้ <laughs> บางทีมันต้องมีคนออกใช่ไหม แล้วผมก็เลยไปถามคนนั้นว่าเฮ้ยแล้วเอ็กมันไม่ได้อยู่บ้านหลังนี้เหรอเฮ้ยเขาย้ายไปแล้ว
อืม
เอาย้ายไปแล้วเหรอ เขาย้ายไปอยู่อีกหลังหนึ่งเขาขายหลังนี้ไปแล้วไปดักอีกหลัง
อ่า แผลนี่คือแผลที่หนักที่สุด
ใช่
ใช่
ที่ห้ามหันกับพี่หนึ่งหนักที่สุด
ที่ ใช่แต่มีเคสอื่นมันมีหนักจนเสียชีวิตก็มีแต่ก็คือ
มันมีหนัก
อันนี้คือโดนกับตัวแต่ที่เสียชีวิตนั่นคือเพื่อนเขา
อืม
เป็นน้อง
เป็นไงฮะโอ้โห
เป็นรุ่นน้องเขา
เป็นลูกน้อง
เสียชีวิตก็มีผมก็โดนคดีกันไป
แพ้ โดนคดีกันไปก็ไปว่ากันอีกทีหนึ่งตามนั้น
ครับ
ใช่
พี่หนึ่งแค้นไม่โดนแบบนี้ตอนนั้นน่ะ
คือตอนนั้นแค้นแล้วตอนนั้นแม่เขาอะก็มาคุยกับผม แล้วตอนนั้นผมแจ้งความ
อืม
พยายามฆ่าผมแจ้งความพยายามฆ่าแล้วก็
อืม
แจ้งความพยายามฆ่าแล้วตอนนี้ มีนายตำรวจอยู่คนหนึ่งเขาเรียกผมไปคุย เขา บอกว่าเนี่ยทางแม่เขาอะจะเคลียร์ค่ารักษาพยาบาลค่าอะไรต่ออะไรอย่างงี้ ผมก็เลยบอกว่า ผมไม่เอาหรอก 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 ผม ยกให้ ขอกินมากกว่านี้อีกผมบอกงี้ขอกินมากกว่านี้ไม่เป็นไรหรอกผมยกให้ แม่บอกแม่แล้วกันแม่บอกลูกแม่แล้วกันนะว่า ถ้าอยาก มีเพื่อนอย่างผมอ่ะ นะ ก็ ค่อยคุยกัน อะไรเงี้ยเราก็ให้อภัย ก็บอกผมก็ถอนแจ้งความผมก็ไม่เอาเรื่อง
อืม
ผมก็ไม่เอาเรื่องผมก็ไม่เอาเรื่อง
คือแผลเนี่ย ยังเป็นโจทย์กันอยู่ไหม
ยังเป็นโจทย์อยู่
เป็นโจทย์อยู่
ก็ยังเป็นโจทย์อยู่อีก
ครับ
ใช่ใช่
แล้วพอมาเจออีก มีเจอหลังจากไล่ฟันกันมาแล้วเจออีกไหมฮะ
ไม่เจอ
เจอกัน
เจอครั้งหนึ่งก็คือนานแล้วล่ะแต่ก็ไม่ยังไม่มีอะไรกัน
ใน
อืม
มันเริ่มอายุมันเริ่มโตขึ้นแล้ว
อ่ะเริ่มเยอะ
เอาละ
เริ่มโตขึ้นแล้ว
แต่พี่เอ็กซ์ไม่เคยโดนพี่หนึ่ง
ไม่เคยครับ
ไม่เคยแต่พี่เอ็กซ์เคยโดนยิง
เคยโดนยิง
ถึงกับนอนโรงพยาบาลเหมือนกัน
โอ้โหเต็มหลัง
เต็มหลังโดนไปกี่เม็ดนะ
เต็มหลัง โดน 200แต่ผมโดนลูกเล็กผมโดน200เข้าตัวผมเนี่ยเอ็กซเรย์มาพยาบาลนับเลย79เม็ด ลูกมีอยู่100ลูกเข้าผมคนเดียว79ลูก
นี่คือวิถีเด็กช่าง
นี่เด็กช่าง
จุดไคลแม็กซ์มันอยู่ตรงนี้พี่โหพี่ห้ามหันกันแบบเนี้ย
อืม
อะไรทำให้พี่สองคนเนี่ยมาคืนดีกันได้จุดคืนดีกัน จนถึงปัจจุบันเนี้ย
คือจริงๆอะตอนนั้นอ่ะผมก็หนีคดีไปอยู่ ไปอยู่กับกำนันเสียมาก็2
อืม
ปี 2 ปีกว่าก็คือชีวิตผมอ่ะคือตอนสมัยเป็นวัยรุ่นอ่ะ ก็หนีตลอด หนีตลอดหนีตลอดตลอดแล้วเราก็รู้สึก เบื่อ
อืม
รู้สึกเบื่อรู้สึกอิ่มตัวรู้สึกแบบอยากจะใช้ชีวิตเหมือนคนทั่วไปอยากจะแบบ ไม่อยากยุ่งกับใครละไม่อยากมีเรื่องไม่อยากอะไรต่ออะไรนะอยากจะอะไรที่หลบได้ก็หลบ ก็อยู่ตอนนั้นก็อยู่แบบเฉยๆไม่ได้อะไรตอนนั้นช่วงนั้นหนีด้วย แต่ว่าพอกลับมาแล้วกลับมาก็กลับมาอยู่กับนายนายเรียกมาก็เป็นบริการส่วนตัวเสร็จก็ทำงานอยู่เนี่ยทำงานเสร็จปุ๊บเอ็กซ์ก็ทักมาเฮ้ย ว่างๆกินเหล้ากัน
อืม
ผมก็ตอนนั้นผมก็ไม่รู้
อยู่ดีทักไปสุ่มสี่สุ่มห้าอย่างนี้เลย
ไม่มันอยู่ในจุดที่อิ่มตัวแล้วด้วยคืออายุมันเริ่มเยอะขึ้นแล้วมีลูกเริ่มมีลูกลูกเริ่มโตนิดนึงแล้วแล้วเริ่มมี
อืม
Facebook ช่วง Facebook เริ่มมีใหม่ๆใหม่ๆแล้วเขามีกิจกรรมเริ่มมีแบบ
อ่า อืม
ไปเตะบอลอะไรกัน
เออ
ประมาณช่วงแบบเริ่มจะประสานระหว่างสี่คิง
อ่าระหว่างสี่คิงเริ่มจะเริ่มแบบหมดยุคทะเลาะกันแล้ว
ใช่ คือแบบก่อนหน้าที่จะประสานนิดนึงแหละก็คือผมอะเริ่มอิ่มตัวเริ่มมีเล่น Facebook คือยังไม่มีหนังสี่คิงหรืออะไรประมาณนี้
อ่าครับ
คือชื่นกับอินเริ่มคุยกันละ
อืม
บางกลุ่มบางคนโดยบางกลุ่มบางคนเขาก็คุยกันเราก็
อืม
เฮ้ยแม่งมีการ add Facebook กันระหว่างอินกับชื่นเริ่มเม้นคุยกันปกติที่มนุษย์ชนเขาจะทำกันแล้ว
อ่า อ่า อ่าอ่า
เราก็เห็นว่าไอเนี่ย เป็นเพื่อนของเพื่อนเรา
อืม
ในเฟซเราก็มันเม้นคุยกันอยู่แล้วผมก็ไปเม้นตรงมันเลยสะกิดเลยตึ้งว่างๆกินเหล้ากันเลย
อ่า เออ
โดยที่ไม่ได้เป็นเพื่อนในเฟซกันด้วยนะแต่ไปเม้นในเฟซปุ๊บบอกเฮ้ย
อ่าอ่าอ่า พี่ก็รู้
ว่างๆกินเหล้ากัน
ขอโทษนะ ไอเอ็กนี่หว่าไม่ใช่อะไม่ใช่อะ
ไม่ ผมไม่รู้
มันไม่รู้ด้วย ผมเม้นว่างๆกินเหล้ากัน
ไม่รู้ว่าผม
เออ
มันก็ตอบเราว่าในเฟซได้ดิ
เออ
ให้เบอร์ด้วย
เออเออเออ
ให้เบอร์เราด้วยเรากดโทรเลยตื้อ
เออ
ฮัลโหลมันรับสายฮัลโหล
อันนี้เสียงแรกพอฮัลโหลคุยกันเนี่ยคุยกันแบบญาติดีอะความรู้สึกเป็นไง
เก่ง
ก็คือผมว่าไม่มีอะไรเพราะผมว่าปล่อยวางแล้วไงผมว่าปล่อยวางไปแล้ว
เก่ง ไม่รู้จะพูดอะไร
พี่เอ็กเอาเลยเอาปุ๊บฮัลโหล
จริงๆจริงๆ ฮัลโหลมันก็ฮัลโหล บอกว่าเฮ้ยว่างๆกินเหล้ากัน บอกใครเนี่ยมันถามเราว่าใครเนี่ยเราก็บอกว่าเอ็กไหนอ่ะบอกเอ็กชื่น
อืม
เอาเอ็กชื่น
ได้
เอาเอ็กชื่นแม่งก็นิ่งนิ่งนิ่ง
ได้ เออ
สายมันเงียบ
เออเออ
เงียบไปแป๊บนึง เออโอเคที่ไหนอ่ะอะไรเงี้ยโอเคที่ไหนอ่ะ
เออ
เหมือนแบบ จะนัดแบบมึงจะนัดรบกันหรือนัดกินเหล้ายังไม่รู้ไง
เออ เข้าใจไหมฮะว่า
ยังไม่รู้ไง
คนไปเป็นโจทย์กันนะอยู่ดีมาโทรกินเหล้าแล้วชวนเราไปเนี่ยแม่งลวงเราไปฟันหรือเปล่าวะ
ใช่ใช่ ใช่ รวมไป มีสองกรณีไงคือแบบอยากจะเคลียร์ใจหรือว่ามึงจะหลอก
เออ
มาเล่นอะไรอย่างเงี้ย
แล้วพี่ตัดสินใจไปเลยไหม
ไป
แล้วมีระแวงไหม
ไม่
เอ้ย
ก็จริงๆจริงๆผมตอนที่ผมเป็นบอดี้การ์ดนะผมก็พกปืนสองกระบอก
อืม
เชื่อแต่เนี้ย วันนั้นอ่ะวันนั้นผมมาเนี่ยผมก็ใส่สูทมาผมใส่สูทมานะวันนั้นผมใส่สูทมาแต่เอ็กเขาก็มากับน้องเขาสองคนสามคนอะไรเงี้ยแต่ผมก็ไม่ได้เอาของมาหรอก
อืม ครับ
ผมบอก คือเราคิดว่าเราเปิดใจแล้วมันจำเป็นต้องไม่จำเป็นต้องพกของ
อืม อืม
คือเรามาคุยเนี่ยเรามาคุยเราต้องการมีมิตรเราไม่ได้ต้องการมีศัตรู
อืม
เสร็จปุ๊บผมก็มาถึง ปุ๊บมันก็นั่งกินกันอยู่สามคนมาก็เอ้ยสวัสดีเพื่อนแล้วก็ มาถึงก็ จับมือแล้วกอด
จับมือแรกกอดแรก
อ่าใช่
คืนดีกันเลย
เขามาคนเดียวเราไม่รู้ว่าเขาจะมาคนเดียว
โอ้โห
ผมอะไปสามคน คนนึงเนี่ยเขารู้จัก
อืม
เขาเจอกันในข้างในอะไรเงี้ยเป็นคนประสานให้นิดนึงไอออฟรุ่นน้องผม
ครับ อืม
อีกคนนึงก็รุ่นน้องเหมือนกันแล้วตัวผมไปสามคนผมพกปืนด้วย
อืม อืม
ผมไม่รู้หรอกที่ผมชวนมาเนี่ยมึงคิดไงกับกู
อ่าใช่มันไม่รู้อยู่แล้วคือมันโหคนมันเคยตีมาขนาดนี้
อ่าอ่า ผม ผมไม่รู้หรอกว่าและผมไม่รู้ด้วยเขาจะมากี่คน
เออ
ไม่คิดว่าเขาจะมาคนเดียว
อืม
เราก็เอ้ยเอาเพื่อนไปด้วยสักคนสองคนอะไรเงี้ย
อ่า
ไปด้วยกันผมพกปืนไป ก็ไปถึงคุยเฮ้ยจับมือกับมันแล้วนั่งกินเหล้ากันคุยปกติก็คือเฮ้ย ไม่ได้รื้อฟื้นอดีตเลยกินเหล้าถามไถ่
อื ม
เรื่องราวณปัจจุบัน
อืม
มึงทำงานอะไรมึงเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ไม่ได้มาถามว่าเฮ้ยกูฟันมึงเป็นยังไงบ้างวะมึงไล่
อืม เออเออเออ
ยิงกูเป็นยังไงบ้างวะไม่ได้คุยกันเรื่องนั้น
เออไปเปิดแผลเปล่าๆใช่ไหมเออ
ไม่ได้เปิดเราไม่ได้เปิดแผลอะไรเลย คือไม่ได้ วันที่มาคุยเรื่องพวกนี้คือวันที่สัมภาษณ์ไม่เคยคุยกันนอกรอบเลยว่ามึงโดนกูอย่างนั้นกูโดนมึงอย่างนี้ไม่เคยคุยกันนะไม่เคยคุยกันก็คือมันผ่านไปด้วยดีก็เลยเฮ้ยไอ้เหี้ยมึงจบนี่หว่ามึงจบจริงนี่หว่า
อืม อ่า อืม อืม
จบจริงกูก็อยากจบแล้วเหมือนกันคือมึงจบกูก็จบอ่ะ
คือมันเป็นความคือบางคนฟังอ่ะเอ้ยดูมันคือมันเล่นกับความรู้สึกนะ
อืม
ใช่ครับ
ผมเคยเหมือนกันมีโจทย์ตีรันฟันแทงมาทั้งชีวิตอยู่ดีจะไปคืนดีกันง่ายๆเนี่ย
มันยาก
มันยากนะ
มันยากมันยาก
ภาพมันติดตา
มันยาก
ผมเชื่อว่าตอนที่พี่เอ็กซ์ฟังพี่หนึ่งเห็นหน้าพี่เอ็กซ์อยู่แล้ว
จริง
ถูกไหมฮะ
<laughs> ใช่ใช่
แล้ววันเนี้ยสามารถกลับมาคืนดีกันอันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับน้องๆนะ
ๆครับ จริงๆอะผมว่ามันอยู่ที่เรามากกว่า
เออ
มันอยู่ที่เราปล่อยวางได้ถ้าเราปล่อยวางได้มันจริงๆอะ ถ้าคุณคิดจะไม่มีบาดแผลคุณก็ไม่ต้องมาเกเร
อืม
แต่ถ้าคุณคิดจะเกเรคุณต้องรับบาดแผลให้มันได้ด้วยเออ
เป็นนักรบต้องมีบาดแผล
อืม
ใช่
อืม
มันไม่ง่าย
ในความรู้สึกของผมเนี่ยพี่สองคนทะเลาะกันเนี่ย
ครับ
จนมันไม่ผมรู้สึกนะ มันไม่น่าเหลือที่ว่างให้กลับมาคืนดีกันได้
ใช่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 
ใช่
มันไม่เหมือนกับคนอื่นบางที
ถูกต้อง
มันไม่มีที่ว่าง
เราทะเลาะคนอื่นเนี่ยมันยังมีที่ว่าง
ใช่ ครับ
เพื่อที่จะกลับมาคืนดีกันได้
ใช่ใช่ครับ
ครับ
แต่นี่พี่ไม่มีเลยนะ
ครับ
แต่สุดท้ายก็กลับมาเป็นเพื่อนกันได้
ครับ
ใช่
โอ้โห
จนแม่เขาอะนั้นเจอแม่บอกเออกูให้มันเป็นลูกกูอีกคนนึง แม่ครับ
<laughs>
อันนี้น่าประทับใจผมว่าเด็กวัยรุ่นหลายๆคนควรจะดูมุมพวกนี้นะฮะที่เอามาถ่ายทอดเรื่องความเกเรทั้งสิ้นนะให้รู้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย
ครับ
มิตรภาพสำคัญสุด
ดีกว่า
ครับ
ดีกว่าด้วย
ถูกไหมฮะ
ใช่
ถ้าน้องๆวันนี้ยิ่งมีเพื่อนเยอะมีเพื่อนฝูงเยอะไปไหนมาไหนส
ครับ
<laughs> สบาย
บายตัวสมมติคุณขับรถไปราชบุรีไปยางแตกเฮ้ยเพื่อนราชบุรีช่วยเปลี่ยนรถแต่คุณมีโจทย์แบบเนี้ยเดินไปไงโหเมื่อก่อนพี่สองคน
ใช่
ก็ลำบาก
โอ้ไม่ได้ไม่ได้
ออกจากบ้านจะต้องพก
พกมีดพก
ใช่
เอ้ยนี่มันเหมือนกับไปซื้อกับข้าวยังต้องพกมีดไปเลยอ่ะ
ปืนตลอด ใช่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 
ใช่
คือ
พกตลอด
มันน่าจะอยู่ลำบากอยากจะให้พี่เอ็กซ์เนี่ยเอากับพี่เอ็กซ์ก่อนแล้วกัน
พกตลอด ครับ
ฝากถึงน้องๆก็ได้เด็กวัยรุ่นที่อาจจะแบบกำลัง
กำลัง
อ่านกำลังแล้วกันเพราะพี่ผ่านประสบการณ์ของจริงมาเด็กช่างผมก็ไม่ถึงเชิญนะ
กำลัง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  กำลัง คือมันเป็นเข้าใจพี่เข้าใจเว้ยว่าแม่งพูดยากห้ามยากมันเป็นวัยคะนองมันเป็นวัยคะนองเขาอาจจะมองว่า
อืม อืม อืม
พี่คิดได้ก็แก่แล้วนี่
อืม
อันนี้ถูกต้องพี่คิดได้เมื่อตอนพี่แก่แต่ตอนเนี้ยพี่มานั่งบอกอะมานั่งบอกว่าเฮ้ยมึงต้องคิดได้ก่อนจะแก่นะ
อืม อืม อืม
เพราะว่าถ้ามึงแก่ไปแล้วเนี่ยมึงกว่าจะแก่เนี่ยมึงตีกับเขาเนี่ย
อืม
มึงไม่ตายมึงติดคุก
อืม
อะไรประมาณนั้นเข้าโรงพยาบาลพ่อแม่เดือดร้อน ไม่ต้องรอแก่
อืม
ไม่ต้องรอแก่คิดให้ได้นะวันนี้มีตัวอย่างเห็นเยอะเลยตอนเนี้ยตัวอย่างเขามีให้เห็นเยอะ
อืม อืม สุดยอดพี่หนึ่งฮะ
ก็จริงๆแล้วอะดูอย่างพวกผมเป็นตัวอย่างแล้วกันแต่อย่าไปเอาอย่างเลยดีกว่าเพราะว่าบางครั้งชีวิตคนเราเนี่ยมันถ้ามันเสียไปแล้วเนี่ย มันไม่สามารถดึงกลับมาได้ วันหนึ่งถ้าพิการไปแล้ว
อืม
มันก็ไม่สามารถเรียกกลับคืนมาได้ ตายไปแล้วมันก็ไม่เรียกกลับคืนมาได้ ถามว่าใช้ชีวิต อยู่กับครอบครัวให้มีความสุขดีกว่าตั้งใจเรียนหนังสือเป็นคนดีคิดว่าการเกเรมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยการเกเรมันทำให้เราเป็นวัยรุ่นที่มันเป็นวัยรุ่นที่เฮ้ยเราอยากเอาประสบการณ์คนอื่นมาเฮ้ยกูอยากเป็นเหมือนเขาแล้วกูต้องไปเกเรเหมือนคนนี้คนนี้ มันไม่คุ้มกัน
อืม
ได้ไม่คุ้มเสียแล้วเดี๋ยวกูต้องไปดีกันอะไรเงี้ย
อืม
ๆอืม
มันไม่ใช่ไม่มีประโยชน์
อืม
คิดผิด
ขอเสริมหน่อยอย่างถ้าเกิดมันมีข้อเสียอย่างคุณโดนจับ
ได้ครับ
อืม
อืม
ในกรณีที่คุณโดนจับ ประวัติคุณติดตัวคุณทั้งชีวิตนะ
อืม
ทั้งชีวิตคือไม่ว่าคุณจะโดนตอน20อายุ40 50ถ้าเกิดคุณไปทำอะไรผิดเนี่ยมันขึ้นมาให้เห็นอีกเลยนะ
อืม
อย่างหลังก็น่าจะรู้ว่า
รู้ดีเลยอันนี้รู้ดี
มันขึ้นทั้งชีวิตอ่ะผมโดน8-9คดีอะไรเงี้ยสมัยเรียนก็ เวลามีอะไรเนี่ยอะไรขึ้นมาใหม่เนี่ย ศาลเขาจะพิจารณาจากประวัติคุณด้วยนะ
ใช่เนี่ยอืม
ศาลพิจารณาอย่างผมพกปืนมีทะเบียนแต่ผิดมือเนี่ยปกติเขาปรับกันศาลสั่งจำเลย
อืม อืม
บุคคลอย่างคุณไม่ควรมีปืนอ่ะเพราะว่าคดีที่เราทำมามันเป็นคดีอุกอาจทั้งนั้นอะไรประมาณนั้น
นี่ฮะ
คือมันมีผลในภายภาคหน้าเยอะ
นี่นะครับนี่ก็คือบทเรียนของพี่ๆนะที่ผ่านชีวิตเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายมาแบบผมถือว่าโอ้โหมากเลยไม่ใช่พอสมควรเลยมากเลยถือว่ามากเลยพี่เอกก็โดนยิงเกือบเสียชีวิตพี่หนึ่งก็โดนฟันหูเกือบพิการ
มากมาก มาก โดนยิงครับเดี๋ยวสิ
โดนทั้งฟันทั้งโดนทั้งยิงด้วย
ยิงโอ้โหโดนหลายอย่าง เอานะเนี่ยคือ พี่หนึ่งอินนะแล้วก็พี่เอกชื่นขอบคุณมากแล้วปัจจุบันพี่เอกไม่ได้อยู่ประเทศไทยแล้ว
ไม่อยู่ประเทศไทยครับ
มาจากออสเตรเลียเดี๋ยวกลับวันที่ 3จังหวะว่ามาพอดีเลยผมโทรหาพี่หนึ่งแล้วพี่หนึ่งตอนนี้ก็มีลูกที่น่ารักครอบครัวนะครับก็เหมือนกับทำจิตอาสาผมเห็นจิตอาสาจับมือเด็กช่างมาจับมือกันนู่นนี่นั่นนะครับผมว่าการทำสิ่งดีเป็นตัวอย่างที่ดีมากงั้นผมหรั่งพระนครขอขอบคุณพี่ทั้งสองคนครับขอบคุณมากที่มาร่วมรายการ
มาจากออสเตรเลีย มาพอดีครับ ครับขอบคุณครับเช่นกันครับ
ขอบคุณมากครับ แล้วพบกับหรั่งพระนคร Official ครั้งต่อไปว่าจะเชิญใครนะครับสำหรับวันนี้เรา3คนขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ